วันนี้วันที่เสาแปดเนาะ
สาวแปดครับผม
เสาแปดพฤศจิกายน
อันพี่กาแล้วก็
อ๋อครับ
ตีเข้ากันวันนี้
อ๋อ โอเคครับสวัสดีครับกับสังคมข่าวอินดี้วันนี้นะครับ ของป้าเดี๋ยวลองมาตีเข้านะครับ อยู่กับเพื่อนๆสมัยเฮียนเนาะกับมีลุงมีดุกครับ <laughs> ครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนสมัยเรียนเนาะวันนี้เจอกันตีเข้าครับเนาะพี่น้องเอาครับ วิธีการใส่นะครับใส่เข้าเนาะเอากันใส่ก่อนนะครับ เอาน้อง น้อง เอาสีพอดี พอดีเราพี่น้องเนาะ ปึ๊บ
โอ้เนี่ยนี่ตีเข้าเนาะครับวันนี้เนาะ
เขาก็เอาไม้ใส่เข้าไปนี่นะครับ เดินขึ้นมานะครับ
เออพอมันแล้วก็ตีเข้าอ่ะนี่อืม เหมาะนี่ ตีเข้างามเออเนี่ย
นี่นะครับ
เนี่ยเปิดมากับตีเขาเนี่ย ตีเข้ากันเออวันนี้ ตีเข้ากันม่วน
เดินขึ้นมาครับ
โอ้โห เขางามเขางาม เดี๋ยว
นี่เขาเนี่ยเกี่ยวปีหนึ่งเขากินได้ทั้งปี
โอ้ ทั้งปีเลย โอ้
อืม สุดยอด
โอ้ เพราะว่าเพียปีเพียน้องเพียเปิ่นมาช่วยมาหยังนี่แจกจ่ายให้เปิ่นน้ำเหมา
ว่าเข้ามาต้องได้ซื้อแน่นอนเนาะครับ
เออมาได้ซื้อแน่นอน
พี่น้องครับนี่แหละครับผมวิถีของชาวนาเขาเนาะ
ครับ
คนมาตันกันยังคนมาตันกันยังก่อน
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้มาเกี่ยวเข้าวันนี้นะครับเนาะ
ครับผม
จากใจชีวิตยุงเทพครับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ
วันนี้มา กลับบ้านเกิดมาตูภูมิเพื่อที่จะมา ใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮานะครับเนาะมันมีความรู้สึกแตกต่างกันได้ของพี่กับกรุงเทพกับบ้านเฮาอีครับ
อ่า ก็ ก็คือว่ากลับมาอยู่บ้านแล้วมันสบายใจมันก็
เออครับ
สบายใจเออมันดีกว่าอยู่กรุงเทพเยอะ
อืม
วุ่นวายบ้านเฮามันก็ดูแลป่าดูแลแม่ได้เนี่ยการก็สบายมีการมีงานทำก็โอเคละอ่า
อืม ครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพอบรรยากาศเปิ่นเก็บเข้ากันพี่น้องไป
ครับครับครับ อืม เออเก็บข้าวตอนตีข้าวนวดข้าวเสร็จแล้วก็คือนี่คือว่า สมัยโบราณคือพัดคือว่าเอากากเอาเศษอย่างมาออกเหลือแต่ข้าวสดๆ
อ่า โอเคครับติดตามครับผม อ่าครับพี่น้องครับถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เอาเข้าใส่กระสอบเนาะอืมครับ